สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับผมสงครามยูเครนรัสเซียในปัจจุบันมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะครับผมทางสภายูเครนเนี่ยได้ร่างกฎหมายใหม่ออกมาตัวหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือกฎหมายที่มีชื่อว่า Measure เจ็ดสองเจ็ดเก้า นะครับผมหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันคือมาตรการ เจ็ดสองสองเก้า นะครับผมซึ่งมาตรการ เจ็ดสองสองเก้า เนี่ยมันคืออะไร มันคือนะครับผมกฎหมายที่ทางฝั่งยูเครนเนี่ยจะมอบนะครับผมเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับทหารรัสเซียที่ยอมแปรพักตร์และนำนะครับผมอุปกรณ์ทางทหารยุทโธปกรณ์ต่างๆ มาจำนนกับกองทัพยูเครน เรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้ากฎหมาย Measure เจ็ดสองสองเก้า กันนะครับเมื่อวันที่ สอง มีนาคมเนี่ยนะครับผมทางรัฐบาลยูเครนเนี่ยนะครับผมได้นำเจ้ากฎหมาย Measure เจ็ดสองสองเก้า เนี่ยมาบังคับใช้นะครับผมนั่นก็คือการที่จะซื้อตัวนะครับผมทหารรัสเซียที่ไม่เห็นด้วยกับสงครามนะครับผมแล้วต้องการที่จะแปรพักตร์มาอยู่กับฝั่งของยูเครน โดยที่นะครับตั้งงบประมาณของรางวัลไว้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ โดยที่ใน หนึ่ง ล้านดอลลาร์เนี่ยมันเป็นรางวัลสำหรับทหารรัสเซียที่นำเครื่องบินรบนะครับผมเครื่องบินขับไล่หรือเรือรบมาส่งมอบให้กับฝ่ายยูเครน เพราะเรียกได้ว่าเครื่องบินรบและเรือรบเนี่ยนะครับผมมันเป็นยุทโธปกรณ์ทางทหารที่มีมูลค่าที่สูงที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเกิดทางยูเครนเนี่ยได้ยุทโธปกรณ์เหล่านั้นมาเนี่ยนะครับผมแลกกับเงินเพียง หนึ่ง ล้านดอลลาร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย แถมยังทำให้กำลังใจของฝั่งรัสเซียเนี่ยนะครับผมถดถอยลงไปอีกนะครับซึ่งผู้นำยูเครนเนี่ยหวังที่จะใช้กฎหมายและรางวัลล่อใจพวกนี้เนี่ยนะครับผมในการโน้มน้าวนะครับผมให้ทหารรัสเซียเนี่ยตัดสินใจวางอาวุธกัน แล้วก็เข้ามายอมจำนนนะครับผมแปรพักตร์มาอยู่กับฝั่งของยูเครน ซึ่งนอกจากเรือรบและเครื่องบินรบแล้วเนี่ยนะครับผมยุทโธปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็มีรางวัลที่แตกต่างกันออกไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลำหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้เงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ รถถังคันละ หนึ่งแสน ดอลลาร์ และยานพาหนะทางทหารอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถหุ้มเกราะ รถจี๊ป รถอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่คันละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ซึ่งนอกจากแค่จำนวนเงินเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับผมทหารรัสเซียที่ยอมแปรพักตร์ยอมจำนนต่อกองทัพยูเครนเนี่ยจะได้รับนะครับผมสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมการปกปิดข้อมูลของนายทหารคนนั้นมันจะเป็นเหมือนว่าแค่นายทหารคนนั้นเนี่ย missing in action นะครับผมหรือว่าหายไปในหน้าที่ safe house ในประเทศยูเครนนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับผมความช่วยเหลือในการออกพาสปอร์ตออกวีซ่าสำหรับการย้ายที่อยู่อาศัยไปยังประเทศที่สามก็เรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับทหารรัสเซียคนไหนที่ไม่ได้มีความต้องการที่จะมารบตั้งแต่แรก และไม่สนับสนุนในสงครามนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็สามารถแปรพักตร์ไปอยู่กับฝั่งของยูเครน โดยที่ได้เงินด้วยนะครับผมและได้การสนับสนุนอื่นๆจากรัฐบาลยูเครนอีกด้วย ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมในการที่จะซื้อตัวทหารรัสเซีย เปลี่ยนผู้รุกรานเนี่ยนะครับผมให้กลายมาเป็นพวกตัวเอง วันนี้ก็ขอฝากไว้เป็นข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับผมมาอัปเดตเหตุการณ์กันเฉยๆ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเนี่ยนะครับไอ้นโยบายนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มใช้มาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วหรอก แต่มันเนี่ยนะครับผมถูกร่างและนำมาใช้เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมแล้วแต่ก็เพิ่งจะมีการนะครับผมประชาสัมพันธ์กันอย่างหนักๆก็ในช่วงนี้เนี่ยแหละช่วงที่รัสเซียเนี่ยกำลังเพลี่ยงพล้ำในสงครามนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเรามาต่อกันกับเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนกันดีกว่าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ